มหาวิหารเปตรา เมืองโบราณที่แกะสลักจากหน้าผาหิน กลางทะเลทรายจอร์แดน มีเมืองหนึ่งที่ดูราวกับหลุดมาจากความฝัน เมืองนั้นคือเปตรา หรือที่รู้จักในนามนครสีดอกกุหลาบ เพราะหินทรายสีชมพูแดงที่สะท้อนแสงแดดจนกลายเป็นสีสันอันงดงาม เปตราไม่ได้เป็นเพียงเมืองโบราณธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมโลก ที่แกะสลักทั้งเมืองจากหน้าผาหิน ย้อนกลับไปเมื่อราว สองพัน ปีที่แล้ว เปตราเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญของชาวนาบาเทียน ชาวเผ่าอาหรับผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการค้า เส้นทางสายไหมและการเดินเรือสินค้า ชาวนาบาเทียนสร้างเปตราขึ้นกลางทะเลทราย เพื่อป้องกันศัตรู โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมในเปตราไม่ได้ใช้การก่อสร้างทั่วไป แต่แกะสลักลงบนหน้าผาหินโดยตรง อัลคาชเน คือหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่โดดเด่นที่สุด มันเป็นมหาวิหารที่เชื่อกันว่าใช้เก็บสมบัติหรือเป็นสุสานกษัตริย์ ชื่อเสียงของอัลคาชเนเลื่องลือ จนถึงขั้นกลายเป็นฉากสำคัญในภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones and the Last Crusade การสร้างเมืองกลางทะเลทรายย่อมต้องมีเทคนิคพิเศษ ชาวนาบาเทียนพัฒนาระบบชลประทานที่ล้ำยุค เพื่อกักเก็บและกระจายน้ำ ฝีมือการจัดการทรัพยากรนี้ทำให้พวกเขาอยู่รอดได้ในดินแดนที่แห้งแล้งสุดขีด แม้เปตราจะรุ่งเรือง แต่ในศตวรรษที่ หก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้เมืองนี้เสื่อมโทรมลง ชาวเมืองเริ่มอพยพออกไป จนกระทั่งเปตราถูกซ่อนเร้นจากสายตาชาวโลก การค้นพบเปตราในยุคใหม่เกิดขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งแปดหนึ่งสอง โดยนักสำรวจชาวสวิสชื่อโยฮัน ลุควิก เบิร์กฮาร์ด เขาปลอมตัวเป็นพ่อค้ามุสลิม และเดินทางเข้ามาในดินแดนที่คนภายนอกไม่เคยรู้จัก เมื่อมาถึงเขาพบกับซากเมืองโบราณที่ยังคงความงดงามจนแทบลืมหายใจ การค้นพบครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับโลกวิทยาศาสตร์และโบราณคดี ปัจจุบันเปตราได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก และในปี สองพันเจ็ด ก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อชมความงามเหนือกาลเวลา ซอกเขาแคบที่เรียกว่าซิก ซึ่งนำไปสู่อาคาสเน ถือเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความคาดหวัง และหากเดินลึกเข้าไปอีก คุณจะพบกับเอลเดีย โครงสร้างขนาดมหึมาที่โดดเด่นไม่แพ้กัน เปตราไม่ได้เป็นเพียงเมืองโบราณ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมในอดีต เมืองที่หลับไหลท่ามกลางทะเลทรายแห่งนี้ ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของผู้คน ความศรัทธา และความอุตสาหะที่ไม่มีวันลืม